Lifevariety TV
สนับสนุนโดย ปตท.พลังไทยเพื่อไทยโสมเกาหลีตังกุจับตราแปรงสีฟันคู่ บำรุงร่างกาย บำรุงโลหิต
เครื่องทำน้ำอุ่นชาร์ปออนเซ็นดีไซน์โค้งมนทันสมัยอาบไออุ่นผ่อนคลายเพื่อสุขภาพ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Life Variety TV ค่ะ รายการที่คัดสรรเรื่องราวหลากหลายนะคะ ที่เข้ามาสัมผัสชีวิตประจำวันของเราค่ะ คุณผู้ชมคะการวางตำแหน่งห้องให้ถูกหลักตามศาสตร์ธรรมชาติเนี่ยนะคะ จะมีผลต่อผู้อยู่อาศัยยังไงนั้นนะคะเข็มมีเรื่องราวดีๆเหล่านี้มาฝากกันค่ะ
ช่วงตีลี่แฟมิลี่
ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เข็มนั่งอยู่กับสุดยอดสินแสแห่งตีลี่ฮวงจุ้ยนะคะ อาจารย์จิระจิระเจริญเวชค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์โหเรื่องห้องในบ้านนี่มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่อันนึงที่สำคัญค่ะตำแหน่งของห้องอาหารหรือว่าห้องทานข้าวนี่นะคะ จะต้องอยู่ตรงไหนคะอาจารย์ แล้วก็โต๊ะทานข้าวนี่ควรจะมีลักษณะยังไงคะ
คือพูดถึงเรื่องโต๊ะทานข้าวเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทุกสัดส่วนของตัวบ้าน มันมีความหมายหมด
ค่ะ
มันมีความหมายหมด แต่ทีนี้บังเอิญโต๊ะทานข้าวตัวนี้มันเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวตีลี่เคลื่อนไหว ไม่ใช่ฮวงจุ้ยเคลื่อนไหวนะตีลี่คือหมายถึงว่าตัวภายในของตัวในบ้านเนี่ย
ค่ะ
พูดง่ายๆก็คืออาจจะเป็นลำไส้ของตัวเรามันเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาเนี่ย
ค่ะ
นะแต่ว่ามันก็มีส่วนเกี่ยวพันกันอยู่ จริงๆแล้วบอกว่าตั้งตรงไหนที่ทานข้าวดีนะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเขาบอกว่าครัว แล้วก็ห้องทานข้าว
ค่ะ
แล้วก็มาห้องทำงานแล้วก็มาห้องพักผ่อน
ค่ะ
แต่ถามว่าจุดหลักของมันเนี่ย ใช่หรือไม่ แต่บางบ้านเขาบอกว่าโอ้โหบ้านฉันแคบนิดเดียวจะเอาที่ไหนมาวาง
ค่ะ ใช่
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นในตีลี่เขาจะบอกว่า ทานข้าวในตัวเคลื่อนไหวนี่ไม่ว่าคุณจะวางที่บางทีคุณทำงานอยู่ในห้องไม่มีเวลาคุณยังนั่งทานตรงนั้นได้เลย
อืม
บางทีก็ห้องรับแขกเลยคุยไปคุยมาโอ้หิวแล้วทานตรงนี้เลย
ทานเลย ค่ะ
ถามว่าผิดไหมไม่ผิดหรอกครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันตัวเคลื่อนไหว หรือถามว่าถ้ามาทานที่ห้องกลางบ้านได้ไหมห้องครัวได้ไหม ได้ทั้งนั้นครับ
อืม
แต่สิ่งสำคัญไม่ใช่ผิดที่ตรงนั้นสิ่งสำคัญยังมีอีกตัวหนึ่งที่คำถามถามมาว่า ควรจะใช้โต๊ะอะไร
ใช่ค่ะ
ตรงนั้นครับ คือโบราณจีนเนี่ยเขาจะบอกว่าเวลาเขากลมเกลียว หรือว่าเวลาผูกมิตร หรือว่าเวลาสร้างบุญคุณ เขาคิดว่าคนคนนี้ที่จะคบค้าสมาคมได้แล้ว
สร้าง ค่ะ
คำแรกเลย ต้องทานข้าวด้วยกัน
อืมก็เชิญมาทานข้าว
ใช่ครับต้องทานข้าวด้วยกัน
ค่ะ
ถ้าบุคคลคนนั้นเขาคิดอยากจะคบค้าสมาคมกับเราเขาก็มาทานข้าวแน่นอน
ค่ะ
ใช่ไหมแต่คนคนนั้นถ้าแค่ทางผ่านหรือว่าคิดไม่ดีเขาจะไม่มาทานข้าวกับเรา
อืม
มันเป็นเรื่องของบุญคุณกัน การทานข้าวด้วยกันเขาเรียกว่าการผูกมิตร ผูกมิตรที่ดีที่สุด และให้ดีที่สุดตอนทานข้าวจุดไหนดีที่สุดของโต๊ะตัวไหนไอ้โต๊ะตัวไหนดีที่สุด
ค่ะ
ไม่ใช่โต๊ะสี่เหลี่ยมหรอกครับ
อืม
โต๊ะสี่เหลี่ยมเนี่ยเป็นโต๊ะที่ไม่มีมิตรนะครับ มีแค่เพื่อนแค่นั้นเอง
สี่เหลี่ยมผืนผ้าที่ เขาเรียกว่าท็อปฮิตของโต๊ะทานข้าวของคนไทยนี่เหรอคะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ เหมือนที่เราทำงานอยู่ตอนเที่ยงไปทานพักเที่ยงไปทานก๋วยเตี๋ยวโต๊ะสี่เหลี่ยมต่างคนต่างนั่งทานเสร็จก็ไป
โต๊ะเหลี่ยมกางมาเลย
แค่เพื่อนครับผูกมิตรไม่มีครับ
อืม
ผูกมิตรไม่มีครับการที่จะผูกมิตรหรือจะผูกญาติอย่างนี้เลยแผนไม่ให้ตัวหนึ่งก็คือ โต๊ะกลมครับ
ต้องเป็นโต๊ะกลม
การ นั่งทานข้าวโต๊ะกลมเนี่ยมันบ่งบอกถึงเวลาที่เราจะต้องทานไปคุยไปแลกเปลี่ยนความคิดกันแต่ถามว่าต้องตั้งตรงไหนดีครับ
ค่ะ
บ้านมันก็มีช่องของตำแหน่งที่ให้นั่ง ตั้งตรงไหนไม่ผิดแต่ตัวนั่งมีสำคัญมากอย่างเช่นยกตัวอย่างว่าเวลาเราอยู่ในบ้านมองไปหน้าบ้านนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทางเข้าอยู่ซ้ายมือ
ค่ะ
นะทางเข้าอยู่ซ้ายมือ ผู้หญิงจะนั่งขวามือ
ค่ะ
มองเข้าไปทางซ้ายก็คือตำแหน่งผู้หญิงอยู่แล้ว
ค่ะ
นะแต่ถ้าทางเข้าอยู่เรามองออกนะอยู่ขวามือแต่จริงๆคือทางมังกรเราจะตั้งโต๊ะอยู่ซ้ายมือผู้ชายนั่งฝั่งซ้ายแล้วก็มองไปฝั่งโน้นเวลาคนเขาเดินเข้าออก
อ๋อ
นี่คือตำแหน่งมังกร
ค่ะ
ตรงนี้สำคัญมาก และไอ้ตัวสุดท้ายข้างหลังเนี่ยตรงโต๊ะกลมตัวหนึ่งเนี่ยเรานี่ผู้ชายซ้ายผู้หญิงขวา นะก็เรียกว่าพ่อแม่
ค่ะ
นั่นจะมีหลานลูกเล็กๆคนหนึ่ง
ลูกค่ะ
นี่คือบารมี
อ๋ออยู่ตรงกลาง
ทุกๆคนพ่อแม่หรือเป็นปู่เป็นย่าหลานคนนี้ต้องดูแลอย่างดี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องให้ตำแหน่งดีที่สุดให้เขานั่ง ส่วนลูกเราสองคนเป็นไงยังมีลูกโตแล้วสองคนซ้ายขวานั่งซ้ายขวาข้างหน้าเราแล้วก็แขกนั่งตรงไหนนั่งข้างหน้าเลย
ค่ะ อ
การอืยากจะทานข้าวให้ไวหรือจะสอนลูกให้ขยันถ้าเป็นลูกนะกำลังเรียนหนังสือต้องขยันนะต้องนั่งข้างหน้าหันมาหน้าหันมาหลังบ้าน
ม
หันมาหลังบ้านเขาเรียกคนแบบนี้กระตือรือร้นมาก
ค่ะ ค่ะ
กระตือรือร้นมากทำอะไรว่องไวคล่องแคล่วต้องเอาไวเข้าหน้า เพราะฉะนั้นห้องนั้นเป็นห้องที่ไอ้เก้าอี้ตัวนั้นเป็นเก้าอี้ที่ ถ้ามีแขกมานั่งทานข้าวด้วยกัน เราต้องให้เขานั่งตรงนั้น
อืม
แล้วเรานั่งฝั่งตรงข้ามหรือซ้ายขวา นะแล้วถ้าเราอยากให้เราช้าเราอยากได้มีบารมีหรืออยากให้ลูกเราคนเล็กๆมีบารมีนั่งข้างหลังเรา
ค่ะ
จะสังเกตว่าคนนี้นั่งข้างหน้าหันไปหลังบ้านหรือจากนั่งข้างหลังหันไปหน้าบ้านเนี่ยคนนี้นั่งข้างหลังหันไปหน้าบ้านเนี่ย1 ชั่วโมงเข้าจานนี้ไม่หมด แต่นั่งหน้าบ้านเนี่ย20
อืม
นาทีหมด
หมด อาจารย์คะแล้วมีอีกสมมติว่าทานข้าวในเชิงธุรกิจเนี้ยค่ะอาจารย์เราควรจะนั่งตำแหน่งตรงไหนคะเราถึงจะดูเหมือนกับว่าเราเหนือกว่า
<laughs> คือ นั่งทานข้าวเนี่ยมันเป็นตัวเคลื่อนไหวการไปทานข้าวที่ข้างนอกนี่ไม่เกี่ยวกันฮวงจุ้ยไม่ก่อเกิดแน่นอน
อ๋อต้องเชิญเข้ามาที่บ้าน
แต่ที่พูดนี่คือเป็นตัวที่เก้าอี้โต๊ะตัวนี้ที่อยู่ในบ้านเราที่เรานั่งอยู่ประจำทุกวัน
งั้นเราเป็นชายเราก็ต้องจองนั่งซ้ายไว้ก่อนละ ถูกไหมคะอาจารย์
ถ้าผู้ชายนั่งฝั่งซ้ายมองไปทางขวาถ้าผู้หญิงนั่งทางขวามองไปทางซ้าย
ค่ะ ค่ะ
นี่คือตำแหน่งมันจะสลับกัน
อืม
นี่คือตำแหน่งที่แท้จริง
ค่ะ
แต่ต้องตัวในบ้านเป็นตัวกำหนดโต๊ะตัวนั้นแต่ถ้าเราไปทานข้างนอกไม่เกี่ยวครับ
อืมแล้วอย่างที่ทำงานเนี้ยฮะอาจารย์บางที่เนี่ยโต๊ะประชุมเนี่ยก็ใช้ทานข้าวไปด้วย
คือที่ห้องทำงานเวลาเขานั่งประชุมเนี่ยห้องทำงานเขามีโต๊ะทำงานที่แน่นอนแล้ว
ค่ะ
อันนั้นคือตัวสำคัญ
ค่ะ
แต่ยังจะบอกได้ว่าโต๊ะทำงานคือตัวนิ่ง แล้วเก้าอี้เรานิ่งหรือยัง
อืม
เขาจะห้ามมากที่เรื่องเก้าอี้โยกเยกหรือว่าเก้าอี้ที่มีล้อเลื่อน
อ๋อแต่ส่วนใหญ่จะเป็นล้อเลื่อนนะคะสมัยนี้
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นทุกคนที่นั่งทำงานจะไม่มีการถาวรครับ เตียงนอนสมัยก่อนคุณก็วางเตียงเนี่ยเขาจะไม่มีล้อจะมีเสาสี่ต้น แต่สมัยนี้ มีล้อทั้งนั้นเลย
ค่ะ
ทำไมอ่ะ เคลื่อนไหวไม่ก่อเกิดตัวฮวงจุ้ย
เขาไม่ อยากยก
เตียงที่มีล้อมากไม่มีลูกเลยครับมีลูกยากมากนะครับ
อ่า
<laughs> เตียงที่นิ่งๆมีลูกเยอะ <laughs> คือเคลื่อนฮวงจุ้ยมันตัวก่อตัวได้มันไม่มีเคลื่อนไหวไง
โอ้ยนี่สำคัญนะ ค่ะ
สำคัญมากถ้าเราเข้าใจจุดนี้นะเหมือนกับบอกว่าทำไมปลายเตียงห้ามมีตู้เสื้อผ้าปลายเตียงห้ามมีทีวีถ้ามีแล้วเกิดอะไรขึ้นสุขภาพปวดปวดเมื่อยๆถ้ามีทีวีเมื่อไหร่คอของคุณจะมีปัญหาทันที
ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้ครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมโหเรื่องราวมากมายจริงๆเลยนะคะแต่ว่ามีเรื่องหนึ่งค่ะที่เป็นประเด็นสำคัญเลยนะคะถ้าเกิดว่าใครนะคะทำงานอยู่นะแล้วเก้าอี้ของคุณมีล้อนะคุณไปเปลี่ยนซะนะคะเพราะไม่งั้นนะมันไม่มั่นคงเลยนะเอาละค่ะแล้วถ้าเกิดว่าคราวหน้านะคะจะมีเรื่องราวอะไรดีๆนะก็ต้องคอยติดตามกันนะคะส่วนใครนะคะที่มีคำถามก็สามารถโทรมาถามได้นะคะที่เบอร์ขึ้นให้หน้าจอแล้วค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์จิระมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ผู้สนใจหนังสือตี่ลี่ฮวงจุ้ย โดยสุดยอดซินแสแห่งตี่ลี่ฮวงจุ้ย ซินแสจิระ จิระเจริญเวช สามารถสั่งซื้อมาได้ที่ธนณัฐสั่งจ่ายรายการตี่ลี่ฮวงจุ้ย ตู้ปน 88 ธัญบุรี อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี 12110 กรุณาระบุเล่มที่ต้องการมาให้ชัดเจนด้วยนะคะ
พลังงานถูกใช้มากขึ้น แต่ก๊าซธรรมชาติและน้ำมันกลับมีน้อยลง ประเทศไทยไม่มีแหล่งพลังงานมากพอ ปตท.จึงต้องแสวงหาพลังงานใหม่ๆทุกรูปแบบ ที่จะขับเคลื่อนประเทศสู่อนาคตที่ดีกว่า เพื่อลูกหลานของเรา
วันนี้เรารู้จักความเป็นเกาหลีกันอย่างแพร่หลาย แต่มีหนึ่งความเป็นเกาหลีที่คนไทยรู้จักกันมานาน ยาน้ำสกัดโสมเกาหลีตังกุยจับตราแปรงสีฟันคู่ คุณค่าสืบเนื่องมายาวนาน ผลิตโดยบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดประเทศไทย
แรงบันดาลใจจากดนตรี สู่ดีไซน์โค้งมน เครื่องทำน้ำอุ่นชาร์ปออนเซ็นอาบไออุ่นของสายน้ำ อาบความผ่อนคลายเพื่อสุขภาพ ปลดปล่อยความเหนื่อยล้าด้วยเครื่องทำน้ำอุ่นชาร์ปออนเซ็นพร้อมรับกระเป๋า G2000 ถึง 31 ธันวาคมศกนี้ ชาร์ป
หมอชวนคุยสนับสนุนโดย ศูนย์การแพทย์เมดดีไซน์อัจจิมาสหคลินิก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รายการเราจะพูดคุยกันเรื่องของสุขภาพและความงามค่ะ โดยเรามีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผ่าตัดผิวหนัง มะเร็งผิวหนัง เลเซอร์ผิวหนัง รวมไปถึงท่านยังเป็นผู้นำนะคะในการดูแลความงามจากภายในสู่ภายนอกด้วยค่ะ แพทย์หญิงอัจจิมาสุวรรณจินดา สวัสดีคุณหมอค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห พอคุยกับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านความงามต้องงามทุกคนเลยนะคะคุณหมอค่ะ คือนั้นทราบมาว่าคุณหมอเองก็รักษาอยู่ที่รามาด้วย
ใช่แล้ว
แล้วบอกคุณผู้ชมนะคะว่าเป็นคุณหมอคิวทองมาก ใครอยากพบนี่นัด3 เดือนอัพเลยเหรอคะคุณหมอ
แน่นอนค่ะ
คนไข้ที่มาพบคุณหมอส่วนใหญ่นี่เขามาปรึกษา หรือว่ามาให้คุณหมอรักษาเรื่องอะไรมากที่สุดเลยอะคะ
ก็มีตั้งแต่สิวฝ้านะคะแล้วก็จะมีเรื่องอะไรพวกมะเร็งผิวหนังก็มีอ้วนก็มีลดน้ำหนักก็มี
อือหือถ้าอย่างนั้น
เยอะแยะอยู่
เราคุยเรื่องปัญหา basic basic ก่อนคือสิวเรื้อรังดีไหมคะคุณหมอค่ะคำถามแรกเลยคืออยากรู้ว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เกิดสิวคะ
ใช่ คือตอนเด็กๆเนี่ยเราก็จะเป็นสิวที่เกิดจากพวกฮอร์โมนนะคะเพราะฮอร์โมนแล้วก็ยังมีแปรปรวนอยู่
ค่ะ อืม
พออายุมากขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
ปรากฏว่าก็จะเป็นสิวอีกประเภทหนึ่ง
อืม
เพราะว่าเราก็จะมีการ ใช้ครีมนู่นครีมนี่ใช้ไปใช้มาก็หน้าก็เป็นแพ้ใช่แพ้จากพวกสารเคมีที่อยู่ในเครื่องสำอางอาหารก็มีส่วนเพราะว่าอาหารเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้มีปัญหาเรื่องของภูมิต้านทานได้ถ้าจะรักษาสิวให้หายจริงๆก็ต้องรักษาที่ต้นเหตุ
ค่ะ เห่อสิว อืม ค่ะ อืม คุณหมอจะมีวิธีการรักษาสิวเรื้อรังยังไงบ้างอะคะ
วิธีรักษาสิวเรื้อรังก็หมายว่าต้องเริ่มตั้งแต่1หาสาเหตุก่อนว่าสิวเรื้อรังเกิดจากอะไรทำง่ายๆโดยการปล่อยพวกกระแสไฟฟ้าอ่อนๆเข้าไปในการตรวจนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราเรียกว่า total bioscan
ค่ะ
ก็เหมือนกับสแกนร่างกายทั่วๆไปแล้วก็ดูว่า ระบบไหนที่มันทำงานเสียสมดุลไปบ้าง
อื
อันที่สองก็คือรักษาสิวที่เกิดขึ้นแล้ว
ค่ะ
นะคะว่าเราจะใช้วิธีอะไรบ้างเพื่อลดสิวที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ ก็จะมีตั้งแต่การทายานะคะใช่ถ้าเป็นอักเสบรุนแรงมากๆ
ทายา ค่ะ
คุณหมอก็อาจจะจ่ายกลุ่มพวกยาปฏิชีวนะให้เพื่อลดการอักเสบ
อืม
หรือบางทีถ้ามากจริงๆ ก็อาจจะไปใช้ในกลุ่มของอนุพันธ์ของกรดวิตามิน A
ค่ะ
นอกจากการรักษาปกติทั่วไปแล้วยังมีกลุ่มเทคโนโลยีพวกเลเซอร์ต่างๆ
ค่ะ
ที่จะช่วยลดการอักเสบ
ค่ะ
แล้วก็ช่วยลดการทำงานของต่อมไขมัน คือถ้าเป็นในกลุ่มของสิวเรื้อรังเนี่ยหมอจะใช้มีทั้งฝังเข็ม ฉีดฝังเข็มก็เป็นศาสตร์การแพทย์ยุโรปบวกกับแพทย์จีน
ค่ะ
คือจะใช้เป็นแบบสมุนไพรที่ไปปรับการทำงานของสมดุลฮอร์โมนที่มีผลต่อผิว นอกจากนี้ก็จะมีการขับสารพิษโดยพยายามให้ทางน้ำเกลือก็ได้
ค่ะ
นะคะ ได้ตั้งแต่การให้สาร antioxidant หรือว่าสารต้านอนุมูลอิสระเข้าไปในปริมาณสูงๆ
อา ค่ะ
จนกระทั่งถึงให้ตัวที่ช่วยในการล้างตับ
คุณหมอจะดูทั้งปัจจัยภายในและภายนอกควบคู่กันไป่และรักษาจากทั้งสองส่วน
ใช ใช่
ควบคู่กันไป
นี่ไงเขาถึงเรียกว่ารักษาแบบ
องค์รวม
ทั้งหมดองค์รวม
และงามจากภายในสู่ภายนอก่วันนี้ขอบพระคุณคุณหมอมากๆค่ะ
ใช สวัสดีค่ะ
พลังงานถูกใช้มากขึ้น แต่ก๊าซธรรมชาติและน้ำมันกลับมีน้อยลง ประเทศไทยไม่มีแหล่งพลังงานมากพอ ปตท.จึงต้องแสวงหาพลังงานใหม่ๆทุกรูปแบบ ที่จะขับเคลื่อนประเทศสู่อนาคตที่ดีกว่า เพื่อลูกหลานของเรา
วันนี้เรารู้จักความเป็นเกาหลีกันอย่างแพร่หลาย แต่มีหนึ่งความเป็นเกาหลีที่คนไทยรู้จักกันมานาน ยาน้ำสกัดโสมเกาหลีตังกุยจับตราแปรงสีฟันคู่ คุณค่าสืบเนื่องมายาวนาน ผลิตโดยบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดประเทศไทย
ช่วงสุขภาพดีกับสมุนไพร
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะกลับมาแล้วนะคะอยู่ในช่วงสุขภาพดีด้วยสมุนไพรนะคะตอนนี้นะคะแพมก็อยู่กับอาจารย์ขจีณัฐจิตโชตินะคะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
อาจารย์คะหลังจากมีมารน้ำแล้วก็มารลมไปแล้วจะมี มารอะไรอีกอะคะที่จะสามารถซักทอดไปถึงโรคอื่นได้ค่ะ
อืมทีนี้พอสองมารเนี่ยรักษาไม่หายใช่ไหมฮะเขาเรียกว่าไม่ถอนรากถอดโคน
ค่ะ ไม่หายขาดใช่ไหมคะ
ไม่หายขาดค่ะพอไม่หายขาดเนี่ยมันมีผลเลยนะ
ค่ะ
มันมีผลตรงที่ว่ามันสามารถที่จะแปรมาเป็นมารหิน
มารหินนะคะ
ค่ะคำว่าหินนี่ก็ชื่อมันก็ชัดเจน
ค่ะ
นะคะคืออย่างแรงอย่างแข็งเลยอะนะคะคือหมายถึงมันดื้อแล้ว
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
นี่มันเกิดจากอะไรเกิดจากเจ้าลมสองตัว ลมกุดฉิกับลมโกฏฐานี่แหละ
ที่บอกไปสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่เมื่อคราวที่แล้วนะคะเขาพัดขึ้นพัดล่องเนี่ยแต่เขาไหลเวียนไม่ทั่วกาย
ค่ะ ค่ะ
พอมันไหลเวียนไม่ทั่วกายนะคะ
ค่ะ อืม
เป็นเหตุหนึ่งทำให้เป็นอัมพฤกษ์หรือว่าอัมพาตได้นะคะ
ค่ะ
ทุกคนเข้าใจว่าอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยมันเกิดจากอะไร
ค่ะ
ที่แท้แล้วเกิดจากลม
อืม
นะคะ และพอลมตัวนี้รักษาไม่หายเขาถึงเรียกว่าเป็นมารหิน
อืมค่ะ
โบราณเขาตั้งไว้เนี่ยถูกต้องเลยนะคะอาจจะมีอาการเนี่ยจุกเสียดแน่นแล้วก็เสียดที่ชายโครง
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ทั้งสองข้างเลยและแต่ว่าวันนี้เขาจะเสียดซ้ายหรือขวา
ค่ะ
ตามใจเขา
ค่ะ
นะคะแล้วแต่แต่ละท้องก็จะใหญ่โตขึ้นมา
ค่ะแต่ก็คือหนักกว่าตอนที่เป็นธาตุเป็นมารลมใช่เปล่าคะ
โอ้หนักกว่ามากเลยลูกมันจะรู้สึกว่าอาการทุรนทุรายมากนะคะแล้วก็
ค่ะ
เสร็จแล้วพอ เสียดชายโครงแล้วเนี่ยยังไม่พอเนี่ยเขาจะลงที่หัวหน่าว
ค่ะ อืมค่ะ
ทำให้อัณฑะบวมนะคะทำให้หน้าขาเนี่ยตึง
ค่ะ
ตรงนี้มีสิทธิ์เป็นอัมพฤกษ์
อืม
แต่ถ้าเขาขึ้นข้างบนล่ะปวดไหล่ขึ้นมาท้ายทอย ตรงนี้บอกได้เลย เป็นโรคสบาย
โรคอะไรนะคะ
เป็นโรคสบาย
โรคสบายเหรอคะอาจารย์
ค่ะสบายคือว่านั่งกินนอนกินแล้วลูก
ทำอะไรไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ
ทำอะไรไม่ได้แล้วนอนแน่นิ่งตรงนี้ทำให้เป็นอัมพาต
ค่ะ
คือสมองไม่สั่งงาน ถ้าลมไม่ดันเลือดไหลเวียนไปทั่วกายสมอง คิดอะไรไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมคะหัวใจเป็นตัวสูบฉีดโลหิตส่งขึ้นไปที่สมอง
ค่ะ
ผ่านเส้นรากขวัญขึ้นไป เนี่ยไปเลี้ยงสมองแต่ถ้าลมไม่เดินเขาก็จะเป็นตกผลึก
ค่ะ
เหมือนกับว่าใน1 นาทีเนี่ยถ้าเลือดเรา
เหมือนแข็งตัวอย่างเงี้ยเหรอคะอาจารย์
ใช่ เลือดจะไหลเวียน60 วินี่ไม่ได้นะต้องเกิน
ค่ะ
อย่างน้อยต้อง7หรือ 80จึงจะทำให้เส้นเลือดเนี่ยมันไม่ตกผลึก
ค่ะ
ใน ตัวเส้น
ค่ะ
เลือดจะไม่แข็งนะคะแต่ถ้าตอนเด็กๆเรายังไม่เป็นโรคอาการอย่างนี้
อืม
เวลาบีบเนี่ยมันจะวิบวิบวิบเร็วมากเลยนะคะมันจะเต้นเร็วจะสังเกตดูว่า
ค่ะ
เวลาไปจับ เวลาจับ ชีพจรเด็กเนี่ย
ค่ะ
จะเต้นเร็วกว่าผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นการไหลเวียนของโลหิตเนี่ยถ้าต่ำกว่า80ต่อ1นาทีแล้วเนี่ยให้สังวรไว้เลยนะคะ จะเป็นโรคข้างเคียงก็คือ เจ้าธาตุทั้ง4เนี่ยจะแปรปรวน
ค่ะ
ค่ะคือดินน้ำลมไฟเนี่ย
ถ้าเกิดเป็นมารหินแล้วค่ะอาจารย์ยังสามารถที่จะมีวิธีรักษาให้หายขาดได้ไหมอะคะ
ขั้นแรกเลยคือต้องไปหาผู้รู้ก่อนนะคะไม่ใช่ว่าหมอข้างบ้านบอกว่านี่ลองกินนี่นี่สิดีนะกินไอ้นั่นก็ดีนะ
ค่ะ อืม <chuckles>
อันนี้ไม่ได้
ส่วนมากจะเป็นแบบนี้อะค่ะ
อันนี้ต้องหยุดเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะต้องหยุดคือหาผู้รู้ดีกว่าเพราะเวลามันเหลือน้อยแล้วเราอาจจะแก้ไม่ทันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ หนึ่งไปหาผู้รู้
ค่ะ
สองมีวินัยในการทานยาสามมีวินัยในการกายภาพ
ค่ะ
นัดแล้วต้องไป ถ้าไม่ไปแล้ว มันกำเริบ
อืม
เดี๋ยวมาเริ่มต้นใหม่นับหนึ่งใหม่แล้วเมื่อไหร่จะหายใช่ไหมส่วนมากแล้วพอทุเลาเราหยุดทานยาไม่ครบโดสกลับมาเป็นมากกว่าเดิม
ค่ะ อืม
เขาเรียกว่ามันเปลี่ยนพันธุกรรมของโรค
ค่ะ
ก็คือเจ้าตัวโรคเนี้ยมันไป สัมพันธ์กับตัวยา
ค่ะ
เขาเก่งกว่าแล้ว ใช่ไหมฮะต่อไปไอ้ยาตัวเก่านี่ที่เคยทานแล้วทุเลาก็เอาไม่อยู่
อืม
นี่แหละเป็นสาเหตุหนึ่งที่รักษาไม่หายนะคะ
ค่ะ แล้วก็จะมีโรคอื่นๆที่ร้ายแรงตามมา
แทรกซ้อนเข้ามาอีกค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะก็ทราบแล้วนะคะจะมีหลายคนเลยค่ะอาจารย์ค่ะที่แบบว่าไม่มีวินัยในการทานยาไหนจะกายภาพบำบัดอีกผลัดวันประกันพรุ่งนะคะอย่าลืมนะคะอาจารย์บอกแล้วนะคะว่าจะสามารถเนี่ยทำให้ไปสู่โรคอื่นที่ร้ายแรงกว่าได้ค่ะแล้วก็คุณผู้ชมท่านใดอยากจะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะคะได้ที่พันปีบ้านสมุนไพรนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยแพมกับอาจารย์ต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกันใหม่ได้เหมือนเดิมนะคะสวัสดีค่ะ
ใช่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้แพตตี้อยู่ที่โรงเรียนคลองลำเจียกค่ะ กับโครงการ Save World School Tour นะคะ และในช่วง Save Safe แพตตี้จะพาเพื่อนๆ ไปดูกิจกรรม ตลาดนัดมือสองจากน้องๆ โรงเรียนคลองลำเจียกค่ะ เดี๋ยวตามดูกันดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไง และตอนนี้แพตตี้ก็อยู่กับอาจารย์ผู้ริเริ่มกิจกรรมแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังอาจารย์อธิบายเกี่ยวกับกิจกรรมตลาดนัดมือสองกันดีกว่านะคะ
ครับโครงการนี้เป็นโครงการหนึ่งในสำนักการศึกษากทมที่รับมาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้นำโครงการเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาใช้ในโรงเรียนอยากให้โรงเรียนในกทมเนี่ยรู้จักประหยัด นะการใช้ในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเอาสิ่งของเหลือใช้สิ่งที่จำเป็นที่บ้านของนักเรียนอะไรที่ไม่ใช้แล้วมาแปลเป็นเงินทุนแล้วก็นำมาขายให้กับนักเรียนที่นำไปใช้ต่อแล้วก็นำรายได้ที่ได้ขายได้ไปประหยัด เป็น การซื้ออุปกรณ์การเรียนการสอนต่อไปครับ
สำหรับโครงการพระราชดำริของนายหลวงนะคะ ทรงสร้างขึ้นเพื่อปวงชนชาวไทย การที่เรานำของที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ มาขายให้กับคนอื่นนะคะ เป็นการช่วยลดภาวะโลกร้อนอย่างหนึ่งนะคะ
ของที่ไม่จำเป็นต่อเราอาจจะจำเป็นต่อคนอื่นค่ะ เช่นเสื้อผ้า หรือของใช้ต่างๆ เสื้อผ้าถ้าเราไม่ใช้แล้วก็สามารถมาขายหรือบริจาคให้คนอื่นต่อได้ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับกิจกรรมตลาดนัดมือสองจากน้องๆโรงเรียนวัดคลองลำเจียกในช่วง Safe Safe ของเรา และตอนนี้ก็ถึงเวลากับกิจกรรมโครงการ Save World School Tour จากพวกพี่ๆปตทแล้วค่ะ ตามพัตตี้ไปดูกันเลยค่ะ
ชอบมากเลยค่ะ หนูจะช่วยประหยัดพลังงานค่ะ หนูอยากให้มีกิจกรรมดีๆ อย่างนี้ทุกๆวันเลยค่ะ
น้องๆมีอะไรจะฝากถึงพี่ๆจากปตทบ้างไหมคะ ขอบคุณมากครับ เย้ ค่ะอยากให้ท่านผอฝากข้อคิดนะคะ เกี่ยวกับกิจกรรมในวันนี้ด้วยค่ะ
ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะบริษัทปตท.ที่ได้กรุณานะคะได้ นำโครงการดีๆมาให้กับโรงเรียนคลองลำเจียกนะคะเด็กได้รับความรู้แล้วก็สนุกสนานเกี่ยวกับกิจกรรมที่จัดนะคะแล้วก็ทำให้พวกเราเนี่ย มีความคิดที่จะไปช่วยกันอนุรักษ์พลังงานต่อไปนะคะก็ขอให้นำกิจกรรมตรงนี้นะคะเผยแพร่เพื่อเป็นประโยชน์กับเด็กและเยาวชนต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
พลังงานเป็นสิ่งจำเป็นนะคะ นอกจากความสนุกที่น้องๆจะได้รับแล้ว พี่แพตตี้หวังว่าน้องๆจะนำประโยชน์ที่ได้กลับไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะเวลาหมดลงแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการ Lifevariety TV ได้ทุกวันเสาร์นะคะ เวลา 10:05 น.ทาง TNN 24 ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ